JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูรุ้งนะคะ วันนี้คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิชา ภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆ ปรบมือพร้อมกันค่ะ ปรบมือ5ครั้ง 1 2 3 4 5 ปรบให้ดังกว่านี้ 1 2 3 4 5ปรบใหม่อีกที 1 2 3 4 5 ปรบให้ดีกว่าเดิม เก่งมากค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูรุ้งก็มีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ ค่ะเด็กๆ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะฟังนิทานนะคะ คุณครูรุ้งจะมาตรวจการบ้านให้เด็กๆก่อนนะคะ ค่ะ นี่เป็นรูปภาพสำหรับเด็กที่ส่งการบ้านคุณครูรุ้งนะคะ คุณครูรุ้งก็ได้ตรวจให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ประเมินพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆส่งการบ้านคุณครูทุกวันนะคะ ค่ะนิทานที่คุณครูรุ้งนำมาเล่าให้เด็กๆฟังวันนี้นะคะ มีชื่อว่า นิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งตัวมอม เอ๊ะ เป็นยังไงคะ ทำไมกุ๋งกิ่งถึงตัวมอม ไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ กุ๋งกิ่งหนูน้อยหน้ามน เอ๊ะ กุ๋งกิ่งไปทำอะไรคะ เด็กๆเคยเล่นไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย การเล่นฮูลาฮูปนั่นเองนะคะ เป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ ชอบเล่นซุกซน สนุกเฮฮา เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งเขาเล่นแต่เขาเล่นของเล่นที่มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าฮูลาฮูปนอกจากจะใช้เล่นแล้ว ยังใช้ออกกำลังกายด้วยได้นะคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งแคล่วคล่องว่องไว เห็นไหมคะ การออกกำลังกายก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงได้นะคะ ทำให้เราแคล่วคล่องว่องไวได้นะคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งน่ารักสดใส ยิ้มแย้มร่าเริง เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งเป็นเด็กอารมณ์ดีมากนะคะ กุ๋งกิ่งชอบเล่นผจญภัย เห็นไหมคะ นอกจากจะชอบเล่นฮูลาฮูปออกกำลังกายแล้ว ยังเล่นอีกเลยคะ เล่นผจญภัยนะคะ ปีนขึ้นต้นไม้ ห้อยโหนชิงช้า แต่เด็กๆต้องระวังความปลอดภัยด้วยนะคะ เวลาจะปีนก็ให้ระวังนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะคะ กุ๋งกิ่งชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกัน เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งชวนเพื่อนปีนขึ้นไปเล่นด้วยกันนะคะ สนุกทุกวันหัวเราะฮ่าฮ่า เห็นไหมคะ เขาเล่นแล้วก็สนุกนะคะ เด็กๆมีความสุขมากเลยค่ะ มอมแมมเปื้อนฝุ่นเหงื่อไหล เห็นไหมคะ เวลาเด็กๆเล่นก็จะเปื้อนนะคะ แล้วก็มอมแมมเหงื่อก็ไหลด้วยนะคะ เด็กๆต้องไปทำอะไรต่อคะ กุ๋งกิ่งรีบไปอาบน้ำดีกว่า เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งไปเล่นมาแล้ว ก็รู้จักมาอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายนะคะเด็กๆ ถูสบู่หอมฉุยชื่นใจ เวลาอาบน้ำต้องฟอกสบู่หรือถูสบู่ด้วยนะคะ สบายสบายสะอาดแล้วจ้า เวลาเด็กๆอาบน้ำแล้วรู้สึกสบายตัวไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เวลาเราเล่นมาเหนื่อยๆร่างกายเราเปื้อนใช่ไหมคะ เรามาอาบน้ำเราก็จะรู้สึกสบายตัวนะคะ วันหนึ่ง กุ๋งกิ่งเล่นเลอะ เอ๊ะ ทำไมกุ๋งกิ่งไปเล่นเลอะอีกล่ะคะ เด็กๆไปดูกันต่อเลยค่ะ แม่บอกเร็วเถอะไปอาบน้ำลูกจ๋า เห็นไหมคะ คุณแม่บอกให้ไปทำอะไรคะเด็กๆ ต้องไปไหมคะ เวลาคุณแม่บอกต้องเชื่อฟังนะคะ ต้องไปอาบน้ำนะคะ กุ๋งกิ่งรีบรับปากรับคำ เอ๊ะ แต่ว่ารับแล้วต้องไปทำเลยไหมคะ ไปดูนะคะว่ากุ๋งกิ่งทำตามที่รับปากคุณแม่ไว้ไหม แต่ก็ไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแม่นะคะ ไปทำอะไรต่อคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งไปเล่นต่อนั่นเอง เพราะว่าคุณแม่บอกให้ไปอาบน้ำใช่ไหมคะ แต่กุ๋งกิ่งรับปากแล้วไม่ทำตาม แต่ไปเล่นนะคะ จนดึกกุ๋งกิ่งเปลี่ยนใจ เห็นไหมคะ ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแม่ไหมคะ ไม่ได้ทำตามเลย เพราะว่าบอกว่าจะไปอาบน้ำแต่ไม่ไปนะคะ แต่กุ๋งกิ่งมาทำอะไรคะเด็กๆ มานอนนั่นเอง นอนแบบว่าไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ กุ๋งกิ่งบอกอาบน้ำไม่ไหว หนูหนาวนี่นา เห็นไหมคะ ไปเล่นมา ตัวมอมแมมแล้วก็มานอนเลยได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ กุ๋งกิ่งแอบเปลี่ยนชุดนอนทันที เห็นไหมคะ ไปเล่นมาเนื้อตัวมอมแมมแล้วก็ไม่อาบน้ำ มาเปลี่ยนชุดนอนแล้วก็นอนไปเลย ได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ได้นะคะ กุ๋งกิ่งนอนหลับคลอฟฟี่ กางแขนเหยียดขา สบายเลยเห็นไหมคะ น้ำไม่อาบแต่ไปนอนนะคะ ทันใดนั้น กลิ้งกลิ้ง เสียงอะไรคะเด็กๆ เสียงนาฬิกาปลุกกุ๋งกิ่งนั่นเองนะคะ กุ๋งกิ่งไม่ลุก นอนต่อดีกว่า ได้ไหมคะ เด็กๆต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะคะ นอนต่อไม่ได้นะคะ อาบน้ำไม่ทัน รถโรงเรียนมา อ้าว กุ๋งกิ่งไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่ตอนเล่นแล้วก็มานอนทั้งคืนนะคะ จากนั้นก็ใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเลย เพราะว่าตื่นสายใช่ไหมคะ กุ๋งกิ่งขึ้นรถเร็วไว แล้วก็รีบวิ่งขึ้นรถเลยนะคะ น้ำไม่ได้อาบเลยนะคะเด็กๆ เพื่อนๆสงสัย เอ๊ะ เหม็นกลิ่นอะไรนะ เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าเหม็นกลิ่นอะไรคะ ไม่มีใครอยากนั่งใกล้ชิดกุ๋งกิ่งเลยนะคะ ทำจมูกฟุดฟิต กลิ่นกุ๋งกิ่งนี่นา เห็นไหมคะ เพื่อนเริ่มได้กลิ่นเหม็นใครคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากุ๋งกิ่งไม่อาบน้ำนะคะ เช้าเรียนแต่เช้าจนบ่าย ไปดูนะคะว่าเรียนทั้งวันแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งกลุ้มใจ เริ่มคันแขนคันขา เห็นไหมคะ เริ่มมีอาการแล้วนะคะ กุ๋งกิ่งทั้งตัวจากหัวถึงเท้า กุ๋งกิ่งคันทั้งตัวเลยนะคะ จากหัวถึงเท้าเลยเด็กๆสังเกตที่ภาพนะคะ เป็นผื่นเม็ดแดงๆขึ้นเต็มเลยนะคะ กุ๋งกิ่งนั่งเกาตลอดเวลา เพราะว่าอะไรคะ กุ๋งกิ่งคันมากนะคะ กุ๋งกิ่งกลับบ้านร้องไห้ คันจังเลย เห็นไหมคะ ร้องไห้บนรถเลยนะคะ เพราะว่าคันมากนะคะเด็กๆ คุณแม่ถามไถ่ เป็นอะไรลูกจ๋า คุณแม่เห็นกุ๋งกิ่งร้องจึงถามนะคะ กุ๋งกิ่งรับสารภาพ เอ๊ะ ไปดูสิคะว่ากุ๋งกิ่งจะสารภาพกับคุณแม่ว่าอะไรคะเด็กๆ หนูไม่อาบน้ำ คันคันแม่ขา เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งสารภาพแล้วว่าไม่ได้อาบน้ำนะคะ เล่นกลับมาแล้วก็ไปนอนเลย แล้วต่อจากนั้นก็ไปโรงเรียนต่อเลยนะคะ จึงทำให้คันมาก แม่ปลอบ โอโออย่าร้องไห้ เห็นไหมคะ คุณแม่ใจดีไหม ไม่ดุเด็กๆเลย ไม่ดุกุ๋งกิ่งด้วยนะคะ ดูแลร่างกายให้ดีสิจ๊ะกุ๋งกิ่ง แม่บอกกุ๋งกิ่งนะคะ ต้องไม่ขี้เกียจอาบน้ำนะคะ คุณแม่บอกว่าต้องดูแลร่างกายของเราให้ดีนะคะเด็กๆ ขี้เกียจอาบน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นยังไงคะ อาจจะคันเหมือนกุ๋งกิ่งได้นะคะเด็กๆ ตัวก็เหม็นด้วย ทำเป็นประจำวันละ2เวลา ก็คือเด็กๆควรอาบน้ำ2เวลาใช่ไหมคะ ค่ะ ไปดูว่าอาบเวลาใดบ้างนะคะเด็กๆ กุ๋งกิ่งสัญญากับแม่ กุ๋งกิ่งสัญญาว่าอะไรคะ ไปฟังกันเลยค่ะ หนูหมั่นดูแลและตั้งใจว่า เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งเขาบอกว่าต่อไปเขาจะหมั่นดูแลตัวเองนะคะ จะอาบน้ำเช้าเย็นทุกวันค่ะ เห็นไหมคะ กุ๋งกิ่งจะอาบน้ำวันละกี่เวลาคะเด็กๆ 2เวลานั่นเองนะคะ คือตอนเช้ากับตอนเย็นนะคะ เด็กๆ เด็กๆควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละ2เวลานะคะ จะได้ไม่เหม็นไม่คัน เย็นสบายจริงๆจ้า เห็นไหมคะ ถ้าเด็กดูแลรักษาร่างกายตัวเอง หมั่นอาบน้ำบ่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่เล่นของสิ่งสกปรกนะคะ เด็กๆก็จะรู้สึกสบายตัวนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับนิทานเรื่องกุ๋งกิ่งตัวมอมก็ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆควรทำอย่างไรคะ เวลาเล่นสกปรกเหงื่อไหลแล้วเด็กๆควรไปนอนเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ ต้องอาบน้ำก่อน ไปโรงเรียนเด็กๆก็ต้องอาบน้ำนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะคันเหมือนกุ๋งกิ่งได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ไปเข้าสู่สาระการเรียนรู้กันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูรุ้งจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ ไปอ่านคำศัพท์ร่างกายของเราเป็นภาษาอังกฤษกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาสังเกตรูปภาพกันเลยนะคะ Body ร่างกายของเรา เด็กๆ มาสังเกตเลยนะคะ My body ร่างกายของเรานะคะ มาดูที่คำศัพท์คำแรกเลยนะคะเด็กๆ ลูกศรสีแดงชี้ไปที่ผมใช่ไหมคะ เด็กๆ อ่านออกเสียงพร้อมกันกับคุณครูก็ได้นะคะ Hair แปลว่า ผม อีกหนึ่งรอบนะคะ Hair แปลว่า ผม ต่อไปค่ะ เส้นสีแดงชี้ไปที่ตานะคะ Eye ตา อีกหนึ่งรอบค่ะ Eye แปลว่าตา ต่อไปนะคะ เส้นสีแดงชี้ไปที่หูนะคะ Ear แปลว่า หู อีกหนึ่งรอบนะคะ Ear แปลว่า หู ค่ะ ต่อจากนั้นไปนะคะ เด็กๆมาดูอีกนะคะ เส้นสีแดง ชี้ไปที่จมูกนะคะ ออกเสียงภาษาอังกฤษดังๆเลยค่ะ Nose แปลว่า จมูกนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ Nose แปลว่า จมูกนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆมาสังเกตค่ะ เส้นสีแดง ชี้ไปที่แขนนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ Arm Arm แปลว่า แขน อีกหนึ่งรอบค่ะ Arm แปลว่า แขนนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมาดูเส้นสีแดง ชี้ไปที่เข่านะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ Knee แปลว่า เข่า อีกหนึ่งรอบค่ะ Knee แปลว่า เข่า ต่อไปค่ะ ลูกศรสีแดง ชี้ไปที่นิ้วเท้านะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ Toe แปลว่า นิ้วเท้า อีกหนึ่งรอบค่ะ Toe แปลว่า นิ้วเท้านะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ให้เด็กๆมาสังเกตคำศัพท์กันต่อนะคะ ต่อไป เส้นสีแดงชี้ไปที่คิ้วนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมกันค่ะ Eyebrow แปลว่า คิ้ว อีกหนึ่งรอบค่ะ Eyebrow แปลว่า คิ้วนะคะ ต่อไป เส้นสีแดง ชี้ไปที่มือนะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ Hand แปลว่า มือ อีกหนึ่งรอบนะคะ hand แปลว่า มือ ต่อไปเลยค่ะ เส้นสีแดงนะคะ ชี้ไปที่รูปปากของเด็กคนนี้นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ mouth แปลว่า ปากนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ mouth แปลว่า ปากนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆมาสังเกตเส้นสีแดงอีกนะคะ ชี้ไปที่ขาของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ขาคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านออกเสียงดังๆค่ะ leg แปลว่า ขา อีกหนึ่งรอบค่ะ leg แปลว่า ขา ต่อไปค่ะ เส้นสีแดง ชี้ไปที่เท้าของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เท้าภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ foot แปลว่า เท้านะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ foot แปลว่า เท้านั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ มาสังเกตรูปภาพนะคะ อวัยวะต่างๆนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเป็นการทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ มาดูที่รูปภาพเลยค่ะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ nose แปลว่า จมูกนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ nose แปลว่า จมูกนะคะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ มาดูรูปภาพต่อไปนะคะเด็กๆ รูปตา ภาษาอังกฤษตา อ่านว่ายังไงคะเด็กๆ อ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ eye แปลว่า ตา อีกหนึ่งรอบค่ะ eye แปลว่า ตา เก่งมากค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปหูนั่นเองนะคะ หูภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ เด็กๆอ่านได้ไหม เด็กๆอ่านออกเสียงดังๆเลยนะคะ ear แปลว่า หู อีกหนึ่งรอบค่ะ ear แปลว่า หู ค่ะเด็กๆไปดูที่รูปภาพต่อไปเลยนะคะ รูปอะไรคะ รูปปากนั่นเองนะคะเด็กๆ ปากภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านออกเสียงคำศัพท์ดังๆเลยค่ะ mouth แปลว่า ปากนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ mouth แปลว่า ปากนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ไปดูรูปภาพต่อไปเลยค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปมือนั่นเองนะคะ มือคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆจำได้ไหม อ่านออกเสียงดังๆพร้อมคุณครูรุ้งเลยค่ะ hand แปลว่า มือ อีกหนึ่งรอบเลยค่ะ hand แปลว่า มือ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆไปดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะ เป็นรูปผมนะคะ ผมภาษาอังกฤษคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ hair แปลว่า ผม อีกหนึ่งรอบค่ะ hair แปลว่า ผม ค่ะเด็กๆไปดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆ รูปแขนนะคะ แขนภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะ ไปอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษพร้อมกันเลยค่ะ arm แปลว่า แขน อีกหนึ่งรอบค่ะ arm แปลว่า แขน ค่ะเด็กๆไปดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะ เป็นรูปขานะคะเด็กๆ ขาภาษาอังกฤษว่าอะไรคะจำคำศัพท์ได้ไหมคะ ไปอ่านออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ leg แปลว่า ขา อีกหนึ่งรอบค่ะ leg แปลว่า ขานะคะ เก่งมากค่ะ ไปดูรูปภาพต่อไปเลยนะคะเด็กๆ รูปภาพต่อไปคือรูปอะไรคะ รูปเท้า เท้าภาษาอังกฤษว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านออกเสียงดังๆนะคะ foot แปลว่า เท้า อีกหนึ่งรอบค่ะ foot แปลว่า เท้า เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรูปภาพอะไรคะเด็กๆ นิ้วเท้านั่นเองนะคะ นิ้วเท้าภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆจำได้ไหม ไปออกเสียงอ่านพร้อมๆกับคุณครูรุ้งเลยค่ะ โทแปลว่า นิ้วเท้า อีกหนึ่งรอบค่ะ โทแปลว่า นิ้วเท้า ค่ะเด็กๆสำหรับคำศัพท์ร่างกายของเรา body นะคะ เด็กๆไปฝึกทบทวนบ่อยๆนะคะ ว่าร่างกายของเราคำศัพท์ภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆไปฝึกทบทวนอ่านบ่อยๆนะคะ ค่ะคุณครูรุ้งก็จะพาเด็กๆไปฟังเพลง ร่างกายของเราอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆอยากฟังไหมคะ ถ้าอยากฟังไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
Hi kids, let's shake our body. Come on, dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Make your muscle pump. Punch, punch, punch. Let's all punch. Punch, punch, punch. Have a hearty munch. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ไปทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ร้องเพลงกันได้บ้างไหม สนุกไหมคะเด็กๆ ค่ะ ไปทำการบ้านกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ หนังสือมีชื่อว่า Standard Handwriting เล่ม1นะคะ ให้เด็กๆหยิบมาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูรุ้งนะคะ จะพาเด็กๆไปทำการบ้าน ไปดูกันค่ะว่าคุณครูรุ้งจะให้ทำการบ้านหน้าไหนนะคะ ค่ะเด็กๆจากนั้นให้เด็กๆเปิดหนังสือมาหน้านี้นะคะ เป็นตัวอักษรตัว C ใหญ่แล้วก็ตัว C เล็กนะคะ ไปฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ให้นักเรียนฝึกคัดตัวอักษรตามรอยปะนะคะ ตัว C ใหญ่แล้วก็ตัว C เล็กนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ ตั้งแต่บรรทัดแรกจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ การเขียนตามรอยปะนะคะ ออกนอกเส้นได้ไหมคะเด็กๆ ออกนอกเส้นไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องเขียนอยู่ในเส้นนะคะ ไปทำการบ้านกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับเด็กที่ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ การส่งการบ้านก็เช่นเดิมนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆส่งมาที่คุณครูประจำชั้นนะคะ เพื่อที่คุณครูประจำชั้นจะได้ตรวจความถูกต้องให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ประเมินพัฒนาการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านนะคะ แล้วก็ทำการบ้านตามที่คุณครูให้ไว้ด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูรุ้งใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้ของเราวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูรุ้งมีเรื่องจะมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านให้เด็กๆสวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย
JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.